สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องเกษตรคืนถิ่นจ้า มื้อนี้พามาอัปเดตภายในสวนค่ะ พุทราแดงอินเดียต้นเสียบยอดจ้า โลนหลายเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเขาดกแรงค่ะ เขาเลี้ยงบ่ไหวเนาะจ้ะ อีกอย่างบ่แม่นฤดูกาลเขาเนาะค่ะ ช่วงหน้าหนาวจะเป็นฤดูของเขาค่ะ ดอกพุทราไต้หวันนี่ค่ะ เขาบ่ติดก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพราะว่า ให้เขาโลนออกเนาะค่ะ ที่จริงก็ต้องแต่งหน่วยให้เขาเนาะค่ะ ให้เหลือกิ่งละหน่วยเนาะจ้ะ แต่นี่บ่ได้แต่งเนาะค่ะ ให้เขาเอาไว้ส่ำที่เขาเลี้ยงไหวเนาะค่ะ เขาเลี้ยงบ่ไหวเขาก็จะสลัดออกเองเขาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นหน่วยเหลืองๆแบบนี้เขาจะโลนเนาะจ้ะ สลัดออก ดกแรงค่ะ แต่ก็ดกอยู่ต้นเดียวเนาะจ้ะ ต้นอื่นเขาก็บ่ได้ดกแบบนี้ ต้นกิ่งเพิ่นสมบูรณ์มันจะอวดอวบอวบเนาะค่ะ เสียบยอดพู้นนะ อ้วนอ้วน กิ่งสมบูรณ์แรง สมบูรณ์แรง ต้นข้างๆปกติจะบ่ค่อยมีหน่วยเนาะจ้ะ หน่วยทีหลังเพิ่นจะติดหน่วยไวเนาะค่ะปีนี้ แต่ก็บ่ได้ดกเด้อค่ะ แต่ว่าปกติเพิ่นจะติดหน่วยทีหลังเนาะค่ะ โซนตะเวนออกเพราะว่าติดป่ายางเนาะค่ะ ติดป่ายางมันจะร่มค่ะ มันจะบ่ได้แดดยามเช้า ยามเช้าเพิ่นจะได้แดดตอนสวยๆค่ะ ตอนสิบโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นติดหน่วยเร็วกว่าปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพราะว่าเอาต้นแดงอินเดียมาเสียบเนาะค่ะ เอายอดแดงอินเดียมาเสียบ สวนเราก็ได้ฆ่าหญ้าเนาะจ้ะ ฆ่ายามใดฝนก็ตกมาใส่ค่ะ ก็จะเป็นด่างๆอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าสีดบ่ทั่วเนาะค่ะ มือใหม่สีดหญ้า ให้คนมาสีดช่วยเนาะจ้ะ แต่ตรงนั้นก็จะเว้นไว้ค่ะ มีต้นบักแตงไทย มื้อนี้ว่าจะมาเอาเขี้ยบักถั่วออกเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยเด้อค่ะ น้ำอ้อยเบอร์สิบสอง ปลูกสองสามปีแล้วแต่ว่าบ่ขึ้นเลยต้นนี้เพราะว่ามันหุ่มบ่เขาว่า หมู่เขาขึ้นงามนะต้นนี้เพิ่นบ่ค่อยได้แดด เพราะว่าสามรสก็จะใหญ่เร็วกว่าเนาะค่ะก็สิบังแดดเพิ่น เราจะมาเอาเขี้ยบักถั่วนี่ออก แล้วก็จะซ้ำหญ้าอีกเด้อค่ะ เพราะว่าอาทิตย์บ่หันบ่ได้ซ้ำ เว้นบักถั่วไว้เนาะค่ะ ก็จะสีดสองแถวเนาะค่ะนี่ ฉีดหญ้าอีกสองแถวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสามรสเนาะจ้ะ สามรส ก็เริ่มติดหน่วย ห่างๆเนาะจ้ะ ติดห่างๆรุ่นแรกของเพิ่นจะบ่หลายค่ะ เป็นหน่วยห่างๆ แทบจะบ่ค่อยเห็นหน่วยเลยค่ะ หน่วยห่างๆ ก็สิมีแขนงแบบนี้แตกขึ้นเนาะจ้ะ เราก็ต้อง เอาออกเด้อค่ะ แย่งสารอาหารค่ะ แย่งอาหารกัน แล้วก็อีกอย่างเพลี้ยมันจะมาเข้ามาอยู่ค่ะ ทางมันนี่ค่ะ ช่วงแรกเราจะเหน็บบักแตงไทยแบบนี้ล่ะค่ะ ปีนี้บ่ค่อยให้ผลเนาะค่ะ ปีกายนี่ให้ผลดีเนาะค่ะก็แล้วแต่ปีคือกันเนาะค่ะ เราจะสีดออกหมดเลยค่ะ ตอนแรกเว้นไว้โอ้ยสีดออกดีกว่าเนาะจ้ะมันรกแรง เพราะว่าเวลาเครือมันไปเนาะค่ะรกเบิดเลย แล้วก็แมลงเพิ่นสิมาซนเนาะค่ะ แมงวันทองนี่จะมักแรงบักแตงไทยนี่ แมลงก็จะ มาตอม ดอกเนาะค่ะแต่ว่าดอกช่วงนี้บ่หลายค่ะ ดอกน้อยแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ มาอัปเดตหน่อยหน่อยๆภายในสวนของเราเนาะค่ะ พุทราสามรสยังบ่ค่อยติดหน่วยหลายเด้อจ้า เพราะว่าเป็นรุ่นแรกเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เดือนมิถุนาแล้วนะคะ ปีนี้ก็จังบ่ค่อยติดนี่ค่ะสำหรับสวนเราเนาะค่ะ สวนเพื่อนๆเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ ติดดีบ่ค่ะ ปีนี้คือบ่ค่อยติด ให้ปุ๋ยหลายอยู่เด้อจ้าปีนี้เราให้ปุ๋ยทางดิน หลายอยู่ค่ะ ทางใบก็ฉีดคือกันค่ะ ทางใบก็ฉีดบำรุงดอกเพิ่นเนาะค่ะ เร่งดอกเพิ่น ทางดินเราก็ให้แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ค่ะ แต่ว่าคือบ่ติดหน่วยหลายเนาะจ้ะ ให้สูตรเสมอคือยังติดหน่วยดีดีเด้อค่ะ ก็จะได้เปลี่ยนได้นี่ ใส่ปุ๋ยแพงก็บ่ติดหน่วยเนาะค่ะ หรือว่าเป็นน้ำฝนเนาะค่ะ ช่วงดอกเพิ่นมาหลายนั่น ฝนเนาะค่ะ ช่วงดอกเพิ่นมาหลายฝนก็จะหนักเนาะค่ะช่วงนั้นดอกก็โลนเบิด ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นบ่ค่อยติดหน่วย อันนี้ออกบ่ได้ อันนี้ก็เป็นต้นเสียบยอดคือกัน ติดหน่วยหลาย กำลังเริ่มติดหน่วยหลาย แต่ว่าจะบ่ได้เอาอิหยังมาเสียบเด้อค่ะบ่ได้ค้ำไว้อยู่ กิ่งหนึ่งที่เราค้ำไว้ทางเทิงพู้น อันนี้เนาะจ้ะ เราค้ำไว้แล้ว เราบ่ได้ค้ำไว้แล้วมันหักเนาะค่ะ กิ่งนี้ก็บ่ทันได้ค้ำอยู่ จะได้ฉีดเบิดเลยจ้ะ หญ้าหลายแรงพู้น ว่าคือสิบ่ได้กินแล้วเครือบักแตง อันนี้ก็สามรสเด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ไปซ้ำหญ้าอีกก่อนค่ะ เดี๋ยวฝนจะตกก่อนเนาะค่ะ จะบ่ได้เวลาเพิ่น อันนี้ก็ตกมาห้ามเนาะค่ะ ฉีดยังเว้นยังคืนตกมาห้ามไคแหน่เพิ่นตายอยู่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ